สัตว์ประหลาดใต้น้ำที่มีขนาดมหึมา ผู้ที่แม้แต่เกราะอันแข็งแกร่งที่สุดก็ยังไม่อาจต้านทานได้ ในคลังแสงของมันมีอาวุธล่าเหยื่อที่ทันสมัยที่สุด ผสมผสานกับความดุร้ายและความหิวโหยอันน่าทึ่ง ทำให้นักล่าผู้นี้กลายเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่อันตรายแห่งท้องทะเล รวมถึงอันตรายต่อมนุษย์อีกด้วย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่เป็นนักล่าที่ดุร้ายและเป็นอันตรายต่อเพื่อนบ้านในท้องทะเล พบกับชีวิตของฉลามเสือกันค่ะ ฉลามเสือแม้จะไม่ใช่ฉลามที่ใหญ่ที่สุด แต่ขนาดของมันก็น่าประทับใจอย่างยิ่ง ฉลามเพศเมียบางตัวยาวเกิน ห้า เมตร และมีน้ำหนักเฉลี่ยราว ห้าร้อย กิโลกรัม แต่บางตัวอาจหนักถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ลายทางที่เป็นเอกลักษณ์ช่วยพรางตัวมันจากนักล่าที่ใหญ่กว่า แต่เมื่อโตขึ้นจนยาวถึง สอง เมตร ลายพรางก็จะค่อยๆจางลงไป และอันตรายจากการถูกกินก็ลดลงไปด้วย ฉลามเสือส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในน่านน้ำเขตร้อนและกึ่งร้อนทั่วโลก พวกมันปรับตัวได้ดีทั้งในน้ำลึกถึง เก้าร้อย เมตร ในน้ำตื้นชายฝั่งและแม้กระทั่งในปากแม่น้ำ พวกมันเป็นนักเดินทางตัวจริง พร้อมที่จะว่ายน้ำข้ามระยะทางหลายร้อยกิโลเมตร เพราะพวกมันรู้ดีกว่าใครว่าจะหาเหยื่อได้ที่ไหนในแต่ละฤดูกาล โดยปกตินักล่าผู้นี้จะลาดตระเวนอย่างเชื่องช้า แต่เมื่อพบเหยื่อสัญชาตญาณการล่าจะพุ่งพล่านขึ้นมาทันที ส่วนหัวโดยเฉพาะบริเวณจมูกของฉลาม เต็มไปด้วยรูพรุนขยายขนาดมากมาย นี่คือตัวช่วยรับความรู้สึกสำหรับนักล่าใต้น้ำ ซึ่งสามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าแม้เพียงเล็กน้อย ช่วยให้มันสามารถค้นพบเหยื่อที่ซ่อนตัวอยู่ที่กำบัง หรือน้ำขุ่นได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม สัตว์ทะเลหลายชนิดรวมถึงเต่าทะเลยักษ์ต้องขึ้นมาหายใจอยู่บ่อยครั้ง และนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการโจมตี ก่อนเข้าจู่โจม ฉลามจะเงยหัวไปด้านหลังและแนบขากรรไกรล่างเข้ากับเป้าหมาย จากนั้นจึงกัดฟาดลงมาด้วยขากรรไกรบน แรงกัดของมันสูงถึง สาม ตันต่อตารางเซนติเมตร ทำให้แม้แต่กระดองแข็งแกร่งหนา หนึ่ง เซนติเมตรก็แตกกระจายราวกับเปลือกไข่ แม้ฉลามจะไม่ชอบสูญเสียฟันไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่โดยปกติแล้ว มันมักจะกัดกินเนื้อเต่าที่หนักราว หนึ่งร้อย กิโลกรัมออกมาจากกระดองได้อย่างง่ายดาย ดวงตาขนาดใหญ่ทำให้ฉลามมีการมองเห็นที่ดี และชั้นสะท้อนแสงด้านหลังจอตา ช่วยให้การล่าในความมืดมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นอกจากเต่าแล้ว อาหารโปรดของฉลามโตเต็มวัยก็คือปลากระเบน ซึ่งไม่มีอาวุธป้องกันตัวใดๆ เมื่ออยู่ต่อฟันอันแหลมคมของฉลาม แมวน้ำก็เป็นที่สนใจไม่แพ้กัน แต่พวกมันเป็นนักว่ายน้ำที่คล่องแคล่ว สามารถหลบหนีไปได้แม้จะอยู่ตรงหน้านักล่าขนาดยักษ์ก็ตาม ในการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แมวน้ำแสดงความสามารถในการหลบหลีกอย่างน่าทึ่ง ฝ่ายฉลามก็ไม่เคยยอมแพ้ในการไล่ล่าเป้าหมาย แต่หากการไล่ล่ายืดเยื้อ มันก็ต้องเลือกเหยื่อที่ง่ายกว่า แม้แต่สัตว์ที่ระแวดระวังว่องไวและฉลาดอย่างโลมา ก็ยังตกเป็นเหยื่อของฉลามเสือบ่อยครั้ง ลายพรางช่วยให้มันเข้าใกล้ฝูงโลมาได้โดยไม่ถูกสังเกตเห็น ส่วนใหญ่แล้วโลมามักรอดชีวิตจากการโจมตีของฉลาม แต่บ่อยครั้งที่แม้การกัดเพียงครั้งเดียว ก็อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต เมื่อเทียบกับหญ้าสายพันธุ์อื่นๆ ฟันของฉลามเสือนั้นมีความพิเศษ แม้จะยาวไม่เกิน สามเซนติเมตร แต่ก็มีรอยหยักอยู่มากมาย ซึ่งเมื่อรวมกับการเอียงเข้าด้านใน และกล้ามเนื้อขากรรไกรที่แข็งแรง ก็กลายเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุด และยิ่งไปกว่านั้น ตลอดชีวิตราว สามสิบ ปี ฉลามเสือจะเปลี่ยนฟันมากกว่า สองหมื่น ซี่ ฉลามเสือไม่พลาดโอกาสที่จะโจมตีแม้กระทั่งญาติห่างๆของมัน โดยเฉพาะตัวที่บาดเจ็บหรือติดกับดัก ยกตัวอย่างเช่นฉลามหัวค้อนที่ติดเบ็ดของนักตกปลา เหยื่อขนาดนี้ไม่อาจหลุดรอดสายตาของมันไปได้ นักล่าที่หิวโหยจึงกัดเข้าใส่เป้าหมายอย่างรุนแรง มันตัดสายเบ็ดขาดอย่างง่ายดาย จากนั้นก็ประเมินสถานการณ์อย่างไม่รีบร้อน เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีครั้งสุดท้าย และในที่สุดเมื่อคว้าเหยื่อได้อย่างมั่นคงแล้ว ฉลามเสือก็ว่ายหายไปจากสายตาของผู้สังเกตการณ์ แม้แต่นกที่ดูเหมือนจะอยู่พ้นเงื้อมมือของนักล่าที่น่าเกรงขามเหล่านี้ ก็ยังตกเป็นเหยื่อของฉลามอย่างรุนแรง ลูกนกอัลบาทรอสเท้าดำที่กำลังโตเป็นรุ่นๆทุกปี เป็นเสมือนงานเลี้ยงประจำปีสำหรับฉลาม ซึ่งฝูงฉลามมากมายจะว่ายน้ำข้ามระยะทางนับร้อยกิโลเมตร การเรียนรู้ที่จะบินนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นทุกครั้งที่ต้องลงจอดบนผิวน้ำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็อาจนำมาซึ่งความตายของพวกมัน บ่อยครั้งที่ฉลามไม่สามารถกลืนเหยื่อขนาดนี้ได้ในครั้งเดียว นกที่ติดกับดักพยายามต่อสู้อย่างสิ้นหวัง แต่แม้ในกรณีที่ฉลามโจมตีพลาดก็ตาม โอกาสที่จะหนีรอดจากขากรรไกรอันตรายนี้แทบไม่มีเลย นักล่าที่ดุร้ายมักจะได้สิ่งที่ต้องการเสมอ ฉลามเสือถูกเรียกว่าเป็นคนเก็บขยะแห่งมหาสมุทร พวกมันจะกินทุกอย่างที่ดูเหมือนเป็นอาหาร ไม่เพียงแต่ซากสัตว์เท่านั้น แต่รวมถึงขวด กระป๋อง ยางรถยนต์และอีกมากมาย ฉลามเสือสามารถตรวจจับกลิ่นเลือดเพียงหนึ่งหยดที่ละลายในน้ำได้อย่างง่ายดาย ประสาทสัมผัสด้านการดมกลิ่นที่เหนือชั้น ช่วยให้มันสามารถหาปลาที่บาดเจ็บได้ในระยะไกลถึงหนึ่งกิโลเมตร ซากวาฬจะดึงดูดฉลามแทบทุกชนิด และฉลามเสือมักจะเป็นกลุ่มแรกที่มาถึงก่อนนักล่าชนิดอื่น พวกมันใช้การเคลื่อนไหวส่วนหัวอย่างรุนแรงเพื่อเลื่อยเนื้อออกเป็นชิ้น ในการกินหนึ่งครั้ง ฉลามที่หิวโหยอาจเพิ่มน้ำหนักได้ถึงหนึ่งในสิบของน้ำหนักตัวปัจจุบัน และแน่นอนว่า ฉลามเสือเป็นหนึ่งในสัตว์ที่อันตรายที่สุดสำหรับมนุษย์ เพราะพวกมันมักปรากฏตัวในน้ำตื้น รวมถึงบริเวณที่คนลงเล่นน้ำอีกด้วย สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก่อเหตุโจมตีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง โดยมีผู้เสียชีวิตมากกว่า สามสิบ ราย เมื่อครึ่งศตวรรษที่แล้ว เพื่อรักษาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว มนุษย์มีการสังหารฉลามไปเกือบ ห้าพัน ตัว ปัจจุบันจำนวนประชากรของพวกมันค่อนข้างคงที่ แต่การทำประมงอย่างหนักกำลังค่อยๆลดจำนวนนักล่าชั้นสูงเหล่านี้ลง จนพวกมันถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มสัตว์ที่ใกล้จะเข้าสู่สถานะเปราะบาง ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ